คำเตือน รายการนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กๆ อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำด้วยนะจ๊ะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องบังด้วยนะฮะ อ่ะเช่นเคยฮะ เราก็ยังอยู่ในค่าย PG กันอีกแล้วนะฮะ วันนี้สูตรก็ได้ชี้เป้ามาที่เกม Circus Delight นะฮะ ก่อนจะไปเริ่มเล่นเกมกันนะฮะ เรามาดูอัตราการจ่ายของเกมนี้กันก่อนดีกว่านะฮะ เกมนี้ก็จะมีสัญลักษณ์การจ่ายทั้งหมด 13 สัญลักษณ์นะฮะ นี่ scatter นะฮะก็จะต้องมา 3 ตัวนะฮะ scatter เป็นตัวแบบนี้นะฮะเป็นรูปปืนใหญ่นะฮะแล้วก็จะมี feature การสุ่มนะฮะโบนัสนะฮะตัวคูณแล้วก็รอบนะฮะนี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่านะ อ่ะ วันนี้มาเล่น bet ใหญ่กันดีกว่านะฮะมาเล่น bet 200 100 นี่เด็กๆแล้วนะฮะมาเล่น bet 400 กันดีกว่าฮะอ่ะเลือกไปเลยฮะ400 เล่นใหญ่ใจต้องนิ่งนะฮะคิดจะเล่นแบบนี้นะฮะ ต้องดูสูตรมาก่อนนะฮะว่าสูตรให้อัตราการชนะอยู่ที่เท่าไหร่นะถ้าเกิดว่าสูตรเนี่ยให้อัตราการชนะต่ำนะฮะอย่าไปเล่น bet ใหญ่เด็ดขาดนะฮะเชื่อบัง เพราะว่าสูตรที่บังใช้นี่มันแม่นจริงๆนะฮะบังไม่ได้โม้เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะฮะว่าแม่นแค่ไหนนี่นะฮะ bet 400 แต่ทุนมีแค่หมื่นกว่านี่ก็ถือว่าเสี่ยงพอสมควรนะฮะถ้าเกิดว่าไม่แตกนี่ก็คือ ขาดทุนเยอะยับนะฮะนี่880มาแล้วฮะนี่วายมาแต่ว่าไม่ได้รางวัลนะฮะเรามาลุ้นให้เกมโบนัสมาไวๆกันดีกว่านะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ติดรางวัลเนี่ยบ่อยๆมันก็จะยิ่งกินเครดิตทุนเราไปเรื่อยๆนะฮะ มันอาจจะหมดเลยก็ได้นะฮะแต่บังมั่นใจนะฮะว่าสูตรของบังไม่ทำให้บังผิดหวังแน่นอนนะฮะบังก็เลยเล่นแบบใหญ่ได้นะ สำหรับคนที่ไม่มีทุนนะฮะอย่าลอกเลียนแบบเด็ดขาดนะฮะเพราะว่าคุณอาจจะหมดตูดโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะฮะนี่ scatter มา2ตัวแล้วฮะ scatter มาแล้วโอ้โหนี่ scatter มา bet 400นะฮะ3ตัวแบบนี้เข้าเกมโบนัสเลยฮะ โอ้โหสุดยอดนะฮะนี่มาดูกันนะฮะนี่ก็จะเป็นตัวสุ่มนะฮะโบนัสนะฮะก็เลือกที่การหมุนฟรีก่อนนะฮะได้เท่าไหร่โอ้โห20โอ้โหอย่างเยอะ อ่ะตัวคูณตัวคูณโอ้โหตัวคูณได้แค่คูณ2นะฮะสูงสุดจะอยู่ที่คูณ12นะได้การหมุนฟรี20ตัวคูณเริ่มที่คูณ2นะฮะมาดูกัน20รอบนี้จะเป็นยังไงนะฮะโอ้โหตอนนี้หมุนไป3รอบยังไม่ติดรางวัลนี่ 1,600 ฮะมาแล้วฮะ มาเรื่อยๆเลยนะฮะตอนนี้ แต่ว่าหมุนไปเยอะแล้วนะติดรางวัลแค่2รอบเองนะฮะนี่480นะฮะลงทุนไปก็ไม่ถือว่าเยอะเท่าไหร่นะ มาดูกัน หมุนจะครบ10รอบแล้วนะฮะยังไม่ติดรางวัลแบบก้อนโตเลยนะฮะ320มา โอ้โห นี่หมุนฟรีไปเยอะเลยนะฮะไม่ติดรางวัลเฉยเลย bet 400 480 มา โอ้โหติดรางวัลหน่อยโอ้โหนี่ไงมาแล้วฮะรางวัลก้อนโตนะฮะนี่รางวัลก้อนโตมา 9,920 นะฮะโอ้โหไม่ผิดหวังจริงๆนะเวลาแตกทีนึงเนี่ยคือแตกเยอะเลยนะฮะแตกก้อนโตเลยนะฮะ นี่มาอีกแล้วไว เท่าไหร่ 3,840 สุดฮะสุด160นี่มาอีกสองรอบนะฮะอีก2รอบตอนนี้ 17,000 แล้วนะฮะโอ้โหจะทะลุ 20,000 หรือเปล่าไม่ทะลุนะฮะ เงินรางวัลรวมทั้งหมดได้มา 16,960 บาทนะฮะเห็นยังฮะว่าสูตรของบังไม่เคยทำให้บังผิดหวังเลยนะฮะใครที่อยากได้สูตรตัวเดียวกับบังไปใช้นะฮะก็ไปดูท้ายคลิปกันไป ช่วงนี้ชี้แน่นี่ฮะสูตรโกง 2021 นะฮะรวมสูตรบอลบาร์สล็อตนะฮะไว้ในที่เดียวสนใจ add ไลน์ @88SLT ได้เลยนะจ๊ะ